สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยละค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ครั้งแรกในเมืองไทยกับการมอบรางวัล Japan Expo Thailand Influencer Award 2023 งานมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย Japan Expo Thailand 2023 ค่ะ โดยได้ที่ปรึกษาเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย เป็นผู้มอบรางวัลในสาขาต่างๆ งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับ FC และด้อมต่างๆ ต่างรวมตัวมาเชียร์ด้อมของตัวเองกันอย่างล้นหลาม เต็มพื้นที่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับงาน Japan Expo Award นะคะก็เราจัดขึ้นครั้งนี้นะคะภายใต้งาน Japan Expo Thailand 2023 ซึ่งนี่เป็นครั้งที่ 8 นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ น้องๆทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ให้เกียรตินะคะมาร่วมรับรางวัลนะคะ งานนี้เราถือว่าเป็นงานที่เราอยากจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่น เราเจอสิ่งต่างๆ กันมาเยอะมากๆนะคะ ตลอด 3 ปี เชื่อว่างานในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นได้บินมาตัวจริงเสียงจริงมาเหยียบในประเทศไทยนะคะ เรามีทั้งศิลปินไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกว่า 500 ชีวิตที่มาร่วมงานและสร้าง รอยยิ้มซึ่งกันและกันนะคะ ผ่านดนตรี ผ่านซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เพราะฉะนั้น จนถึงปัจจุบันเราเชื่อว่าความเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยแล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันยาวนานมากๆนะคะ และเชื่อว่าพี่ๆน้องๆทุกคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ เรามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ผูกพันกับประเทศญี่ปุ่นแน่นอนนะคะ ญี่ปุ่นอยู่ในประเทศไทยเรามานาน คนไทยเราเองก็ได้ทำอะไรเยอะแยะกับคนญี่ปุ่น ขอขอบพระคุณจริงๆก็ที่งานนี้นะคะ เราจะได้เชื่อมโยงความสัมพันธ์มิตรภาพที่ดีของคนญี่ปุ่น และประเทศไทยตลอดไปค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับ เพราะว่าเราก็ GMMTV เองก็ส่งออกคอนเทนต์ไปให้ชาวญี่ปุ่นได้มีความสุขนะครับกันมานานหลายปีแล้วนะครับ แล้วก็คนญี่ปุ่นก็นอกจากชื่นชมคอนเทนต์เราแล้วก็ยังชื่นชอบและก็รักนักแสดงเราด้วยนะครับทำให้เราสามารถที่จะแบบ ไปมาหาสู่กันไปจัดงานร่วมกันอย่างเงี้ยนะได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นรางวัลนี้ก็จะเป็นเครื่องเตือนว่า ไทยและญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนมีเป็นมิตรภาพที่ดีกันไปอีกยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะคณะกรรมการ Japan Expo ทั้งหมดทีมงานทั้งหมดนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจมากๆนะคะที่
ค่ะ ค่ะ นี่ความโปร
<laughs> ด้วยความโปรนะคะค่ะก็ดีใจมากๆที่ให้เกียรติใหม่นะคะแล้วก็เห็นคุณค่านะคะในฐานะสาวไทยคนหนึ่งก็รู้สึกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีงามนะคะมาเนิ่นนานเลยเพราะตัวใหม่เองในฐานะที่ทำ World Tour นะคะฐานะนักร้องก็เปิดตัวที่ Japan เป็นครั้งแรกเป็นประเทศแรกในชีวิตเลยฉะนั้นวันนี้ก็จะยังจดจำตลอดไปและจะพัฒนางานตัวเองด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
เย้ อันนี้ตัวจริงเสียงจริง
ขอบคุณค่ะที่บอกว่าให้เป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะสำหรับการท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็ ความรู้สึกของติ๊กก็คือ มันเป็นสิ่งที่สานสัมพันธ์กันมานะคะ ไม่รู้ต่อกี่ปีต่อกี่ปีนะคะ แล้วก็อยากให้ประเทศไทยกับญี่ปุ่นก็สานสัมพันธ์แบบนี้เป็นบ้านพี่เมืองน้องที่ดีต่อกันตลอดไปช่วยกันทั้งสองที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยกับญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอให้มีความรักที่เป็นปึกแผ่นเป็นแบบนี้ แล้วก็อย่างน้อยก็ได้เป็นกระบอกเสียงหนึ่งนะคะสำหรับคนไทยที่ไปท่องเที่ยวญี่ปุ่น และก็สำหรับคนญี่ปุ่นที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ ทั้งสองประเทศน่าท่องเที่ยวทั้งสองที่เลยค่ะ
ก็ รู้สึกดีใจครับผมเพราะว่าเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นครับ แล้วก็ เรียกว่าอากาศดีครับ อากาศดีเลยครับ <laughs> อากาศดีครับผม เรียกว่าเราก็เป็นนักแสดงคนหนึ่งครับผมที่ นักแสดงตัวเล็กๆนะครับที่พิธาให้โอกาสมานะครับผมแล้วก็วันหนึ่งที่มันมีซีรีส์ไปฉายที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดี แฟนๆญี่ปุ่นเอ็นดูเราก็ขอบคุณมากๆครับผมก็เป็นรางวัลที่เราจะ ตั้งใจทำงานต่อไปเรื่อยๆครับเพื่อแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนชาวญี่ปุ่นครับ
รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็เป็นเกียรติเหมือนกันครับผมเพราะว่าต้องขอก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทีมงาน Japan Expo ทุกคนด้วยนะครับผมที่มอบรางวัลนี้ให้ผมนะครับต้องขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่ผมรู้สึกชอบมากๆแล้วก็รู้สึกรักมากๆแล้วก็อยากจะทำงานด้วยบ่อยๆนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ให้โอกาสนะครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ ให้เกียรติกับทางพีคในการได้รับรางวัลนี้เนาะแล้วก็รวมถึงทุกคนด้วย ก็อย่างที่พี่ๆทุกคนบอกกันไปว่าทั้งไทยแล้วก็ญี่ปุ่นมีมิตรภาพกันที่ยาวนานยังไงก็อยากจะให้คงอยู่อย่างนี้ แล้วก็อยากจะกลับไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมเพราะว่า คิดถึงประเทศญี่ปุ่นเหมือนกันครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะกำลังจะจัดงานเทศกาลไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นด้วยเช่นกันนะคะ ก็ชื่องาน Thai Festival โตเกียวจัดที่สวนโยโยงินะคะในวันที่ 20 21 พฤษภาคมปีนี้ เราจะเอา T-POP เราจะเอาซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยไปบุกที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะคะ ก็ขอฝากทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ